สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Born to Book กันอีกเช่นเคยนะครับ ใน อี พี ที่ สิบห้า วันนี้ ผมอยากจะมาแชร์หนังสือที่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่ากล้าที่จะเลิก เขียนโดยคุณทาเมสึเอะได สำหรับผมเนี่ย ตอนที่ได้เห็นชื่อเรื่องนี้ก็น่าสนใจแล้วนะครับ เพราะในชีวิตของเรามีหลายสิ่งที่เราไม่แน่ใจว่าควรจะเลิกดีไหม แต่หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปสำรวจว่าการเลิกไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันอาจจะเป็นกุญแจที่ทำให้เราพบกับความสุขที่แท้จริงก็ได้ เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่ามีกี่ครั้งที่เราอยากจะเลิกบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็ลังเล กลัวว่าจะเสียใจ กลัวว่าจะสูญเสียอะไรบางอย่าง แต่คุณทาเมสเอไดได้บอกว่า บางครั้งการเลิกนั่นแหละ คือการเลือก ผมว่านี่เป็นข้อความที่ทรงพลัง และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราทุกๆคนได้เลยนะครับ โดยในหนังสือเล่มนี้จะพาเราไปค้นหาคำตอบว่าทำไมการเลิกถึงไม่ใช่ความล้มเหลว แต่ทำไมการยึดติดกับสิ่งเดิมๆนั่นแหละ ที่ทำให้เราทุกข์ กลับเป็นสิ่งที่ควรจะเลิกมากที่สุด คุณทาเมสเอไดได้ยกตัวอย่างจากชีวิตผู้คนหลายๆคนที่ผ่านการเลิกบางสิ่งบางอย่าง และการตัดสินใจนั้นทำให้พวกเขาได้พบชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น หนึ่งในเนื้อหาที่ผมชอบมากเลยนะครับ ในหนังสือเล่มนี้คือการที่ผู้เขียนอธิบายถึงความกลัว ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยมีความกลัวกันอยู่แล้ว ซึ่งความกลัวเนี่ยมักจะเกิดขึ้นเมื่อเรากำลังคิดที่จะเลิกอะไรบางอย่าง ความกลัวที่ว่านี้ไม่ได้มาจากการที่เราสูญเสียเท่านั้นนะครับ แต่ยังมาจากการที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราตัดสินใจเลิกไปแล้ว โดยคุณทาเมสเอไดก็ได้บอกว่า ความกลัวนี่แหละคือสิ่งที่ฉุดรั้งเราให้คงอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราทุกข์ เพราะการไม่รู้คือสิ่งที่ทำให้เรายึดติดกับความเคยชิน เดี๋ยวมาลองฟังตัวอย่างกันดูนะครับ หนังสือเล่มนี้ได้มีการเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ทำงานในบริษัทใหญ่ เขาทำงานหนักมาตลอดชีวิต และเขาก็รู้สึกว่าเขาสูญเสียความสุขในชีวิตไป เขาเคยฝันที่จะเป็นศิลปิน แต่ความกลัวที่จะเลิกงานที่มั่นคงทำให้เขาต้องทนทำงานที่ไม่ชอบ แล้วก็ท้ายที่สุดแล้ว เขาตัดสินใจที่จะเลิกและเลือกทำในสิ่งที่เขารัก ผลลัพธ์คืออะไรรู้ไหมครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเขาพบกับความสุข และความพึงพอใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน การเลิกงานไม่ใช่การล้มเหลว แต่เป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้กลับมาพบกับตัวตนที่แท้จริงของเขา นอกจากนี้คุณทาเมเซไดยังได้ยกตัวอย่างจากเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษมานาน แม้เธอจะรู้ว่าความสัมพันธ์นี้ทำร้ายเธอทั้งกายแล้วก็ใจนะครับ แต่เธอก็กลัวที่จะเลิก เพราะว่าเธอกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว กลัวว่าจะหาความรักใหม่ไม่ได้ กลัวว่าจะหาแฟนใหม่ไม่ได้ แต่เมื่อเธอกล้าที่จะเลิก เธอพบว่าชีวิตของเธอดีขึ้นมาก เธอกลับมามีความสุขด้วยตัวเอง และพบเจอคนที่เคารพและรักเธออย่างแท้จริงในที่สุด และหนังสือเล่มนี้ยังสอนให้เราเห็นว่าการเลิกไม่ใช่การหลีกหนี แต่เป็นการเลือกที่จะปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งที่ไม่ดีต่อเรา คุณทาเมสึเอะไดได้เน้นย้ำว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ดี ไม่ใช่ชีวิตที่ควรจะเป็นนะครับ เขาสอนให้เราเข้าใจว่าการเลิกไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการปกป้องตัวเอง และเปิดทางให้กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของเรา อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่คุณทาเมสึเอะไดได้เล่าให้ฟัง คือผู้คนที่กล้าเผชิญหน้ากับการตัดสินใจที่ยากลำบาก แต่ก็สามารถผ่านมันไปได้ นั่นก็คือเรื่องราวของหญิงสาวที่ตัดสินใจจะเลิกการติดบุหรี่ หลังจากที่พยายามเลิกมาหลายครั้งไม่สำเร็จ เธอกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ และทำตามแผนที่สร้างขึ้นใหม่สำหรับตัวเธอเอง ด้วยการตัดสินใจที่แน่วแน่นั้น ทำให้เธอสามารถเลิกบุหรี่ได้ และชีวิตเธอก็มีสุขภาพดีขึ้น เห็นไหมครับ การเลิกบางครั้งมันไม่ใช่ความล้มเหลวเสมอไป แต่เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญ การเลิกสิ่งที่ไม่ดีต่อเรา ไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรือแม้กระทั่งงานที่ทำให้เราไม่มีความสุข ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ได้เจอสิ่งใหม่ๆ ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการจริงๆ และสุดท้ายนะครับ หนังสือเล่มนี้ยังคงให้คำแนะนำที่เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผมเลยอยากให้ทุกคนลองทบทวนตัวเองดู ว่าสิ่งใดในชีวิตที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดี และทำให้คุณติดขัดไม่ก้าวหน้า สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นสิ่งที่คุณควรกล้าที่จะเลิก เพื่อเปิดทางให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะครับ ลองคิดดูนะครับ อะไรที่เราสามารถเลิกได้บ้าง เพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น บางทีแค่กล้าที่จะก้าวข้ามความกลัวนั้นไป ชีวิตของคุณอาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อย่างที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ขอให้ทุกคนลองพิจารณาดู แล้วคุณจะพบว่าการเลิกนั้นไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่มันเป็นก้าวสำคัญของชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและการพบเจอสิ่งใหม่ๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟัง หากคุณชอบเนื้อหานี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้อีกในครั้งต่อๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวที่น่าสนใจครั้งหน้า สวัสดีครับ